ขอให้มีแต่คนรักคนชังไม่มี หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน นครสวรรค์ รุ่นเปลวเทียน บล็อกเดียวกับหลวงพ่อเดิม ผู้สร้างป๋องสุพรรณการันตี ร่วมลุ้นเนื้อราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน วาระ 99 ปี หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน รุ่นเปลวเทียน มีโค้ดทุกเหรียญ ลุ้นเนื้อเงิน หน้ากากทองคำ เนื้อทองคำ และลงยา หลากหลายเนื้อ รับประกันความพอใจ ด้วยรักจากใจแอดมิน ราคาลุ้นละ 300 บาท รวมส่ง ท่านใดรับหลายลุ้น ลดค่าจัดส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทาง หรือชำระผ่านช่องทางบัตรเครดิต ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม inbox กันมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ